เฮ้พรินซ์ โอ้อย่ามองฉันแบบนั้นสิ อ่าฉันเล่นด้วยไม่ได้ฉันทำงานอยู่ เฮ้ย เฮ้ยพรินซ์พรินซ์ไม่ไม่พรินซ์พรินซ์มานี่ฉันต้องทำงานนะพรินซ์พรินซ์ เร็วเข้า
หน้าต่างนั่นไง หวังว่าดีแลนซี่จะทำอย่างที่พูดนะ แน่ใจว่า work นะ
แน่ใจสิ แค่จับแน่นๆ อย่ามองลงมา
มามานี่ มานี่พรินซ์เฮ้ย หยุดนะหยุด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 นะ กลับมานี่นะ
ลิฟต์น่าจะไปสุดทางนี้แหละ
ได้เวลานอนแล้วนะดิเลนซี่ พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ
อย่าขยับ
อะไรเหรอ
สัญญาณเลเซอร์ที่บ้านเรามี ถ้าเดินผ่านลำแสงสัญญาณจะดัง
ฉันไม่เห็นลำแสงอะไรเลย
อาจมีบางอย่างที่พอช่วยเราได้
แจ๋ว แล้วพวกเธอเล่นยิมเก่งแค่ไหนอะ
ฉันทำท่าต้นไม้ได้
ฉันว่าฉันทำ somersault ได้นะ
ตามมาเลย อึ๊บเฮิบ ว้าว
เฮ้ย
ไม่ทางนี้อ่ะ ฮะ